หากคุณมีโอกาสได้รับผลตอบแทน 2,000% แต่ก็มีโอกาสเสียต้นทุน 100% คุณจะทำยังไง <laughs> วิธีคำนวณนั้นก็ง่ายๆ คุณไม่มีทางประเมินมูลค่าชิปแต่ละอันได้ แต่ฉันเชื่อว่า ชิปนั้นคุ้มค่าราวกับปาฏิหาริย์ ลูกเต๋าได้ถูกทอยลงแล้ว ถ้าไม่กินเรียบก็กลับบ้านมือเปล่า นี่แหละคือวิถีดั้งเดิมของมนุษย์ แต่ถ้าชนะอยู่ฝ่ายเดียว ชีวิตคงน่าเบื่อแย่เลยใช่ไหมล่ะ Final Set Duel ยินดีต้อนรับผู้ท้าชิง ไหนดูสิ ว่าแกคือผู้กล้า หรือแค่ไอ้โง่ <laughs> มาเพิ่มเดิมพันกันดีกว่า ฉันขอเดิมพันด้วยชีวิตและความตาย รวมถึงราคาของทุกอย่าง ดูเหมือนจะมีเรื่องที่เข้าใจผิดกันอยู่เล็กน้อยนะเพื่อน บนโต๊ะนี้น่ะ คุณนั่นแหละ คือผู้ท้าชิง เพราะเมื่อเทียบกับเจ้ามือแล้ว นักพนันต่างก็รู้ดี ว่าพวกเขาต้องการอะไร ใช่ไหมล่ะ?